สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็ก
เด็กหญิงอะไร
ที่สานันโต
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชิโบรี่
ชื่อเล่นชื่อน้องคิมเบอรี่ น้องคิมเบอรี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอ
ทำไมถึงอยากเป็นคุณหมอลูก เพราะอะไรทำไมถึงอยากเป็นคุณหมอคะ คุณหมอทำอะไรบ้างอะ
ฉีดยา
ฉีดยาให้ใครอะคะ
ฉีดยาพ่อ
ฉีดยาให้คุณพ่อเหรอ น้องคิมเลยอยากเป็นคุณหมอเหรอ
แม่ก็เป็นคุณหมอ
ใครนะ
แม่หนู
แม่หนูก็เป็นคุณหมอ
ก็เป็นคุณหมอแม่ก็เป็นคุณหมอ
อ๋อ หนูเป็นคุณหมอแม่เป็นคุณหมอ หนูก็เลยอยากเป็นคุณหมอเหมือนแม่เหรอคะ อืมแล้วคุณแม่คุณหมอทำอะไรบ้างอะแม่ทำอะไรบ้างรู้เปล่า
ฉีดยาหนูก็ฉีดยาแม่หนูก็ฉีดยา
แล้วอะไรอีกอะลูก ทำอะไรได้อีก
เอาเข็ม
เข็มทำอะไรคะ
ฉีดยา
เข็มฉีดยา ฉีดให้ใครได้อีกอะ
พ่อกับยาย
ฉีดยาให้พ่อกับยาย
กับอาหำ
แล้วก็ใครอีกนะ
ก็หำ
<laughs> ฉีดยาให้น้าด้วยอ่ะฮะ